ทอท.เปิดทดสอบระบบการบินท่าอากาศยานดอนเมืองเต็มรูปแบบวันนี้ก่อนพร้อมเปิดจริง 1 ตุลาคม 55 ยืนยันรับสายการบินต้นทุนต่ำ มุสลิมเชียงใหม่เดือดบุกเผาธงสหรัฐหน้ากงสุลประนามหนังหมิ่นศาสดาร่วมตะโกนภาษาอาหรับไม่มีใครเป็นพระเจ้านอกจากอัลเลาะห์ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายชาวสงขลาขณะลงมืองัดเบาะรถจักรยานยนต์ขโมยทรัพย์สินใช้เวลาเพียง1 นาทีฉกของมีค่าก่อนหนีลอยนวล สวนสัตว์เชียงใหม่เตรียมจัดวันแรดโลกอวดโฉมกาลิแรดดำหนึ่งเดียวในประเทศไทยอายุกว่า 26 ปีผิวหนังย่นคล้ายเสื้อเกราะเผยเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในธรรมชาติ
วันแรดโลก วันไหนก็ไม่รู้ ฟังไม่ถนัด
วัน
ยังไม่กำหนด
ยังไม่กำหนด วันแรดโลก
วันแรดโลก
ถ้าเขามีประกวดอะไรอย่าได้ไปประกวดนะเขาเนี่ย
นี่นะฮะ นะฮะ
ที่ลานสนามชนไก่นะฮะปรากฏว่าวันนี้เขามีการเดิมพันแข่งขันซิทอัพกัน
ครับ
ซิทอัพนะฮะก็คือเล่นกล้ามท้องนี่แหละแล้วก็เกิดว่าแล้วก็คนที่
โอ้
ซิทอัพเนี่ยนะฮะก็คือคุณสมเดชจิตโชติอายุ 60 แล้วนะครับรับราชการอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขตำแหน่งผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านชายทะเลนะครับคือก่อนหน้านี้นะฮะคุณสมเดชเคยซิทอัพกล้ามท้องมาแล้ว15 นาทีทำได้300 ครั้ง ครั้งนี้ก็เดิมพันกันอีกว่าเคยทำได้เมื่อปีที่แล้วนะครับ15 นาทีทำได้250 ครั้งวันนี้เดิมพันกันว่า15 นาทีคุณสมจิตจะทำได้ถึง300 ครั้งหรือเปล่า
อื้อฮือ
ปีที่แล้ว250นะฮะปีนี้เดิมพันว่าจะถึง300 ครั้งหรือเปล่า
ครับ
เดิมพันเลย
เดิมพันเลยเขาบอกบางคนวางเงินเป็นแสน
โอ้โฮ
ปรากฏว่า15 นาทีคุณสมเดชจิตโชติเนี่ยนะฮะ ซิทอัพได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ350 ครั้ง
อืม
ผ่านไปเพียงแค่11 นาทีเท่านั้น ซิทอัพได้350 ครั้งนะครับเกินเป้ากว่าที่เขาตั้งเอาไว้50 ครั้งก็เลยหยุดนะฮะ
อืม อืม
เท่ากับว่าทำลายสถิติของตัวเองได้แล้ว
โอ้โห
นี่
นี่คนดูเต็มเลยนะ
ครับ
ดูดิ
อายุเท่าไหร่60อะฮะ
อายุ 60 นะฮะ
อือฮึ
15 นาที350 ครั้งฮะ
15 นาที
ที่จับเวลาไว้ตั้ง
ของเดิมเนี่ยนะปี54 15 นาที250 ครั้ง แล้ววันนี้เขาจะให้ถึง300ปรากฏว่าซิทได้ไปแค่11 นาที
ก็เกินแล้ว
350 ครั้งแล้ว
โอ้
โอ้โหนี่ฮะฟิตมากเลย30 กันยายนนี้คุณสมเดชจะเกษียณแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าร่างกายเขายังแข็งแรงออกกำลังกายทุกวัน
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนมากจะรับประทานอาหารประเภทผักผลไม้ นี่
นี่นะฮะ ก็11นาทีใช่ไหม350ก็แสดงว่านาทีหนึ่งประมาณ30ครั้ง
ประมาณ30 ครั้ง
นาทีหนึ่ง 30ครั้งได้เปล่าพวกคุณได้หรือเปล่า <laughs> สู้คุณลุงก็ได้เปล่า
ก็ได้
นี่ฮะ
นาทีแรกก็จบแล้วฮะ
นี่นาทีหนึ่งต้องให้ได้30ครั้งอ่ะ
ใช่
เออ
นาทีละ30 30 30 11นาทีใช่ไหมก็จะได้ประมาณนั้นแหละ
นาทีแรกเราก็ได้ประมาณสัก
350
5-6 ครั้งแล้วก็จบ
โอ้
ฟิตมากฮะ
อันนี้ตอนท้ายๆเริ่มช้าแล้วฮะ